ต้องการวาดภาพที่เป็นมุมห้องอ่ะตรงนี้มีเศษเหลือหน่อย สมมุตินะลูกนะเป็นห้องนอน เราก็จะเริ่มจากขึ้นเส้นตัวนี้มาก่อนนะลูกเห็นไหมครับ ขึ้นเส้นนี้มาก่อนแล้วก็เส้นเฉียงลูก เนี่ยเห็นไหมลูกเห็นเส้นเฉียงไหมลูก เนี่ยอันนี้เส้นเฉียงใช่ไหมลูกแล้วก็ขีดเส้นตรงมา มันก็จะดูเป็นมุมห้องอ่ะเห็นไหมลูก เห็นไหมลูกตรงนี้ก็จะเป็นพื้นหลังคาละเห็นไหมครับ เนี่ย เช่น ตรงนี้เป็นหน้าต่างสมมุตินะลูกนะ เป็นหน้าต่างเห็นไหมลูก ตรงนี้เป็นเตียงนอนเตียงนอนอาจจะอยู่ตรงหน้าต่างสมมตินะครับ เห็นไหมลูกตรงนี้มันก็จะลงพอดี เห็นไหมลูกนี่ก็เตียงนอนละ เห็นไหมลูกตรงนี้มีโต๊ะ เราก็ตั้งรูปทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนเห็นไหมครับ เป็นโต๊ะอยู่ด้านใน เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นโต๊ะไปละ เห็นไหมครับหรือตรงนี้ติดรูปภาพ เห็นไหมลูกเส้นก็จะต้องเฉียงตาม เนี่ยมันก็ถึงจะต้องเป็นมิติได้ เห็นไหมลูก เนี่ยอย่างตรงนี้เป็นไฟ นะครับเช่นไฟที่เป็นโคมไฟห้อยลงมา เห็นไหมลูก โคมไฟ นี่เพดานหลังคาเห็นไหมลูก เพดานหลังคา หรือตรงนี้เป็นประตูเข้ามาในห้อง เห็นไหมลูกประตู เห็นไหมลูก นะครับ นี่ก็คือลักษณะของ การวาดที่เป็นมิติ ในลักษณะต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้ นะครับอย่างที่ เมื่อกี้อาจารย์อธิบายไปว่า ถ้าเราจะ กรณีวาดเป็น เป็นภาพลึกนะครับอย่างเช่น ภาพที่เป็น2มิติเช่นอันนี้ อย่างอันนี้หนูก็ดูแท้จริงแล้วก็คือวงกลมใช่ไหมลูกแต่ถ้าเรามาเพิ่ม เนี่ยเพิ่มก้านเข้ามามันก็จะเป็นผลส้มหรือแอปเปิลใช่ไหมลูกแล้วก็มีการใส่ลายเส้นที่แรงเงาเข้ามา ในรูปทรง มันก็จะเป็นมิติขึ้นมาทันที นะครับ คราวนี้มาดู การวาด กรณีเจกัน นะครับกรณีเจกัน เราก็กะเช่นเจกันก็ตรงกลางก็จะใหญ่หน่อย นะครับ อันนี้เราจะเอาแบบเจกันลักษณะเป็นลายต่างๆเราก็ต้องมาขึ้นเส้นตรงนี้ก่อน สมมุตินะ อันนี้โคนนี่โคนเจกันนะครับ เห็นไหมลูกนี่เราก็จะโค้งเส้นมา เห็นไหมลูก นี่ก็เป็นเส้นโค้งออกนี่คือเส้นโค้งเข้าแล้วก็มาโค้งออก เราก็จะเลื้อยเส้นมาอย่างนี้ได้ นะครับจนกระทั่งเรามาถึงโคนของเจกัน เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมลูก แล้วก็เส้นวงรี เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะง่ายๆลูกเส้น โค้งเข้า โค้งออกแล้วก็โค้งออกอีก เห็นไหมลูก เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่เงา เห็นไหมลูกครึ่งหนึ่ง นะ หรือภาพที่ เราต้องการให้ดูเป็นมุมลึก นี่ภาพแบบนี้ลูกดูให้ดีนะครับเอาตรงนี้ก็แล้วกัน เนี่ยกรณีเป็น ห้องแถวหรือเป็นตึกแถว ตั้งเส้นตรงนี้ก่อนเห็นไหมลูกสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก ตั้งเส้นสี่เหลี่ยม ยากไหมลูกวันนี้ และดูลูกนี่คือจุด การจุดเอาไว้หากึ่งกลางเห็นไหมลูก นี่จุดมองเห็นจุดนี้ไหมลูก เห็นไหม <coughs> ทีนี้เราต้องการภาพที่ลึกแล้วเข้าไป เห็นไหมลูกมันก็จะดูลึกละ มองเห็นไหมลูก ตอนนี้เห็นไหมลูกแค่เส้นเฉียงเข้าไปเนี่ย เส้นเฉียงเข้าไป ใช่ไหมครับทีนี้ทำไงอ่ะเราต้องการให้เห็นรายละเอียด เช่นหลังคา เห็นไหมลูก เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพื้นถนนอันนี้อาจจะเป็นเกาะกลางถนนก็ได้ เห็นไหมลูก หรือแม้แต่การวาดรถอะไรต่างๆรถก็จะเริ่มจากสี่เหลี่ยมตัวนี้ก่อน ขึ้นโครงสร้างนี้ก่อนใช่ไหมลูก เนี่ย เช่นเห็นข้างรถนะ สี่เหลี่ยมนี้ก่อนเห็นไหมลูก หน้ารถ ใช่ไหมลูก ความหนาของรถ ถูกไหมครับ ล้อ ถูกไหมครับ ล้อด้านหลังเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นรถละ มันก็คือขึ้นหนึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมลูกแล้วก็เฉียงเส้นแล้วก็เส้นแนวตั้งแนวนอนแนวตั้งถูกไหมครับ แล้วเราก็สามารถจะมาเพิ่มเป็นรูปทรง เนี่ยนี่คือการมาเพิ่มรูปทรงรายละเอียด นั้นการขึ้นโครงสร้างเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราอาศัยจาก รูปร่างมาก่อนรูปร่างสี่เหลี่ยมรูปร่างของ รูปทรง เลขาคณิตใช่ไหมครับจำได้ไหมลูก จำได้ไหมจากรูปทรงเลขาคณิตอะไรต่างๆนะครับวันนี้เด็กๆเขียนได้เต็มแผ่นไหมลูกเขียนได้เต็มแผ่นไหม ไหนดูหน่อยสิลูกดูหน่อยสิลูก ดีนะลูกนะ ใครที่รู้ตัวว่ายังเขียนไม่สวยเอากลับไปทำมาใหม่และส่งวันอังคารหน้าได้นะเพื่อจะได้คะแนนเยอะหน่อย นะเพราะเทอม2นี่เน้นเรื่องฝีมือ นะใครไม่ฝีมือไม่ดีนะไม่ ได้อยู่ในรังเลย <laughs> นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เด็กๆดู การวาดภาพ 2 มิติและก็ 3 มิติเด็กๆก็คงจะเห็นนะครับซึ่งมาจากเรื่องราวของ การขีดเส้นแนวตั้ง แนวนอนแนวเฉียงแล้วก็รวมไปถึงเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งเข้าโค้งออกแล้วก็เส้นวงรีนะครับ ฉะนั้นการขีดเส้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญลักษณะของการจับดินสอก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันในการวาดภาพที่จะทำให้ภาพนั้นมีรายละเอียดและก็มีมิติที่ออกมาดูสวยงาม วันนี้เด็กๆอาจจะดูในลักษณะของภาพรวมๆนะครับแต่ถ้าเด็กๆมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ก็ลองหัดไปขีดเขียนนะครับเช่น เส้นของ รูปทรงของแก้วกาแฟหรือแก้วนมมาจากไหนก็มาจากรูปทรงกระบอกนะครับก็คือเส้นแนวตั้งและกับเส้นวงรีที่อยู่ด้านบนนะครับมันก็จะทำให้ออกมาเป็นลักษณะของแก้วนมนะครับหรือแม้แต่ขวดนม นะครับขวดที่ใส่นมใส่น้ำขวดน้ำอะไรต่างๆก็จะมาจากเส้นแนวตั้งและก็วงรีนะครับ แล้วก็เส้นแนวนอนนี่แหละครับ ที่ทำให้ภาพดูเกิดเป็นมิติ3มิติทำให้เกิดความลึกความละเอียดต่างๆได้ จริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะให้วาดภาพลักษณะที่เป็นชุมชนสลับซับซ้อนกันแต่ว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าดีกว่านะครับคราวหน้าให้เด็กๆนั้นได้เรียนในเรื่องราวของภาพที่เป็นมิติอีกในเรื่องของการวาดภาพวันลอยกระทงนะครับและให้ลองใส่สีลงไปด้วย อุปกรณ์สัปดาห์หน้าให้เตรียมดังต่อไปนี้นะครับเตรียมสีชอล์กนะครับแล้วก็ดินสอกระดาษ A4 นะครับเราก็จะได้วาดภาพที่ออกมาเป็นสีสันเป็นมิติ ที่ออกมาดูแล้ว สวยงามนะครับ นี่พูดไปก่อนนะว่าสวยงามแต่คราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เรื่องราวของสีสันทัศนศิลป์ก็หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวดีๆของสีสันทัศนศิลป์ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ